จี เอาจีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จีปาถาสตูดิโอนะคะ ทักทาย เพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วแหละ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า ช่องเราโดนห้ามไลฟ์สด เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องทำเป็นคลิปทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ background เราวันนี้โอเคอยู่ วันนี้เป็นวันพุธที่สิบเก้า อากาศวันนี้ก็ misty เหมือน มันเหมือนมีหมอก มีฝน มีอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก อากาศค่อนข้างเย็นนะคะที่สวอนซีที่เวลส์เพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา เพราะฉะนั้น เราจะกิน breakfast ตอน สิบห้านาฬิกาหัวซะ อะไรอีกเนี่ย ทำงานเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่า วันนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ก็เลยมีโอกาสมาทักทาย อืม ว่าจะไม่ ว่าจะไม่ลงก็ยังไงอยู่ มัน ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าต้องรอ รอจนกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะถอนจะถอนถอนคำร้อง เหมือนว่ามีคนอ่ะ ไป ร้อง YouTube ว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์เขาอะไรอย่างเงี้ย อืม พอกลับเข้าไปดู อืมเขาเอาเขาเอาไอ้ไอ้นั่นออกไปแล้ว เขาเอาไลฟ์ไอ้ที่ที่บอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ออกไปแล้ว แล้วทีนี้เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเราจะต้องรอจน นั่นแหละเจ้าของเขาลิขสิทธิ์เขาถอนคำร้องก็เก้าสิบวัน ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นเดือนหนึ่งไม่ใช่เว้ย เป็นเก้าสิบวัน แต่ภายในเก้าสิบวัน คือรอภายภายในเก้าสิบวัน แต่ถ้าเขาอ่า เขาถอนก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออก่อนเก้าสิบวัน ถ้าเขาถอนก่อนเก้าสิบวัน เราก็มีสิทธิ์ ถ้า YouTube ให้เรากลับมาไลฟ์อีกนะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ต่อ แต่ตอนนี้ บ่มีอีหยัง แต่ตอนนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นนี่ เราก็ทักทายเพื่อนๆโดย โดย โดย ทำคลิปไปก่อนเนาะ พอหายคิดถึง ไม่รู้มีใครคิดถึงหรือเปล่า จะกินอาหาร จะกินอาหารเช้าตอนเย็น จะกิน จะกิน ทำอาหารเช้ากินกันนะคะ เขาให้กินตอนเช้านั่นแหละ แต่ตอนเช้าเราไม่มีเวลากิน เราก็เลยมากินตอน บ่ายๆเก๋ๆ อันนี้ของ ให้ดูเฉยๆ แต่ไม่โฆษณานะคะ เป็นอาหารเช้า ที่จริงอ่ะ เขาจะให้แบบเช็คนะ ให้เช็คให้เข้ากัน แต่ทีเนี้ยมันเช็คยาก มันเหนื่อยไหมมันเช็คยาก มันปวดแขน เราก็เลยใช้การแบบปั่นเอา <laughs> ใช้เครื่องปั่น ใส่อันนี้ไป แล้วเราก็จะตามด้วยตัวนี้ โปรตีน อุ๊ยชุ เขาบอกว่าสองช้อนนะ แต่เราไม่มีช้อนตวงแบบนั้น เราใช้แบบนี้ไปเลย อาจจะลงไปอย่างนี้เลย โอ้ย เจอกันสักวันละห้านาทีสิบนาทีก็พอเนาะ แต่ไม่รู้จะทำอะไรให้ มันอยู่แต่ในบ้านมันไม่มีคอนเทนต์ เมื่อวานนี้ออกไปอยู่ออกไปเที่ยวทางแต่ ละนะ แล้วเราก็จะตามด้วยไฟเบอร์ เราจะไฟเบอร์ ไฟเบอร์ แล้วไปอย่างนั้นนะไฟเบอร์เรียกไฟเบอร์ อุ้ยตาย ลูกแม่ หล่นลง หล่นลงทั้งสอง นี่นะจ๊ะ ไฟเบอร์ อะไรอีกล่ะ มีอะไรก็ผสมลงไปให้หมดเลยกินทีเดียวเลย แล้วเราก็จะผสมน้ำจากนั้นเราก็จะเป็นการปั่น นะคะ แต่ตอนปั่นจะไม่ให้ดูเพราะว่าเสียงมันจะ ไอ้นี่มาก เสียงมันดังมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำให้ดูทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาโชว์ มากินให้ดู ตันแต้มได้แล้ว อันนี้คือรสช็อกโกแลต เราทำรสช็อกโกแลตกิน ใส่ใส่น้ำเยอะไปหน่อย เต็มเลย อันนี้ไม่ใช่แก้ว ไม่ใช่แก้ว แก้วเบียร์ แต่ไม่ใช่ แต่วันนี้ไม่ใช่เบียร์ ก็เลยกินเนี่ย อือฮึ เดี๋ยวไม่ใช่มาโชว์กินอาหาร เสริมมันติดลิขสิทธิ์อีกนะ เขา เขาฟ้องอีกนะ หามไง ทำอะไรก็โดน เราก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันโดนไปได้ยังไง แล้วไม่มีการเตือนล่วงหน้าด้วยนะ เพราะปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าเราทำกฎผิดกฎชุมชนเนี่ย มันจะมีอีเมลมาก่อนครั้งแรกใช่ไหม อีเมลมาเตือนเราก่อนว่าเนี่ยเรานู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะเนี่ยไอเนี้ยไม่มีอีเมลเลยนะ มันแบบเหมือนกับประมาณว่า มัน stop เราแล้วอ่ะ มันถึงส่งอีเมลมาบอกทีหลัง เออ มันเอาไอ้ มันเอาคลิป ไม่ใช่เอาคลิป เอา เอาเทปเราอะไอ้วันนั้นอะออก แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บ เออ เราก็เลยเข้าไปแก้ พอมันส่งมาปุ๊บเราก็เข้าไปดูเลย เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปแก้ ก็ไปส่งอย่างที่มันบอกนั่นแหละ ให้ส่งเอกสารไปปุ๊บอะไรเงี้ย เราก็ส่งไป พอส่งไปเสร็จปุ๊บนะ เออ ตื่นเช้ามามันมีอีเมลมาแจ้งบอกว่าโอเค มัน มันเอา เอาอะไรนะ ไอ้ไลฟ์สดไอ้นั้นอะเทปนั้นอะ back on แล้ว ก็เหมือนกับว่า put กลับแล้วเราก็เลยบอก เออ แต่มันยังมีแบบเหมือนประมาณว่าละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะมีบอกใช่ไหม เวลาเราเข้าไปดูว่าเทปเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์เพลงไหน อะไรยังไงเงี้ยมันจะขึ้นบอกนะ แต่เนี้ยมันไม่มีบอกไง แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหม เออ เราจะไม่รู้ว่ายังไงว่าเราเราจะเข้าไปแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีบอกเลยนะ เราก็เลยแบบขี้เกียจละก็เลยแบบมัน delete ทิ้งไปเลย อืม ก็เลยแบบเอาเทปนั้นออกไปเลย จบ ทีนี้สงสัยยิ่งกว่าเดิมมั้งมันมันเช็คไม่ได้แล้วมันก็เลย มันก็เลยมีอีเมลมาบอกบอกว่าห้ามเราแบบว่าเอ่อแสดงแบบ future action อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าไม่ให้ทำอะไรต่อ ให้แค่ให้รอ รอว่าเจ้าของเขาอะยื่นอุทธรณ์อืมเรายื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็เขาต้องบอกว่าต้องรอให้อะให้เจ้าของ ก็ยื่นอุทธรณ์ไปบอก YouTube ให้ YouTube อะไปบอกไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาว่าเราเนี่ยทำโดยแบบ mistake หมายถึงว่าทำโดยแบบว่าไม่รู้ไงไม่เออเข้าใจผิดหรือว่าแบบไม่ทันระวังหรืออะไรประมาณนี้แหละเราก็เขียนไปแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าต้องรอภายใน เก้าสิบ วัน เก้าสิบ วันนี้มันหมดอายุไง มันหมดอายุการร้องร้องเรียนเออมีภายถ้าเราจะอุทธรณ์เราต้องอุทธรณ์ภายใน เก้าสิบ วัน ถ้าเราจะแก้เราก็แก้ภายใน เก้าสิบ วันก็คือ สาม เดือน ตอนแรกเราเข้าใจบอกว่าเดือนเดียวไม่ใช่กลายเป็นว่า เก้าสิบ วัน เออ เราก็เลยบอกก็นั่นแหละ ก็เลยบอกเออ ก็ตามนั้นก็ต้องรอรอประมาณนั่นแหละ มันให้รอ เก้าสิบ วันก็รอ เก้าสิบ วัน ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ ก็อัดคลิปทักทาย ไปก่อน อืม แล้วทีเนี้ย แต่คนอื่นเขามีนะ เขามีเตือนล่วงหน้า คือตามกฎมันอะมันต้องเตือนเราก่อนไง อืมแบบอยู่ๆมันมาถอดของเราออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอก อืม แล้วก็ห้ามเราไลฟ์อีกต่างหาก เออ นั่นแหละภายใน เก้าสิบ วัน แต่ทีเนี้ยไอ้ความเข้าใจของเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เขาถอนก่อน เก้าสิบ วันเนี่ย เราก็อาจจะสามารถกลับไปไลฟ์ได้เหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยไม่ใช่อ่ะ เพราะว่าถามถามเพื่อนคนที่เขาเขาเขาเคยโดนอ่ะ เขาทำมาเขาบอกว่า มันต้องรอสามเดือนเลยนะ รอเก้าสิบวันอันนี้ยังเป็นกฎกฎเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้องรอ นั่นแหละสามเดือน หมดอายุความอ่ะ ยังไงก็ต้องรอหมดอายุความ มันมีกฎใหม่มาเยอะเลยอ่ะเออ มันไอ้นี่มาให้อ่ะ มันส่งมาให้อ่ะรู้มันรูปเปลี่ยนหมด ไอ้ไลฟ์สดในมือถือต้องเอามือถือไปลงทะเบียน เออ ต้องไปอะไรนะ ต้องไป apply สำหรับใช้มือถือ เออ ว่าเราจะไลฟ์อะไร เออว่าจะไลฟ์ในมือถือหรือว่าจะไลฟ์ในไอ้เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะไลฟ์อ่ะ เราก็ต้องเข้าเข้าไป register คือต้องเข้าไปแจ้งมันอะไรประมาณเนี้ยไอ้ไม่รู้นะ ลอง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 เข้าไปดู ไอ้เราก็งงเหมือนกัน คนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะเขาก็ไม่โดน ไอ้เนี่ยทำนะเพิ่ง sub เพิ่งได้หกร้อยกว่าคนก็ sub ชั่วโมงได้พันกว่าชั่วโมงเอง เออ ยังไม่ถึงไหนเลยโดนซะแล้ว ก็เลยว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนะคะ แล้วก็จะพยายาม พยายามหาคอนเทนต์ดีๆ มาทำแบบคลิปทักทายเพื่อนๆนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม สำหรับ subscribe ที่ติดตาม subscriber ใช่ไหมที่เขาพูดว่า เออนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยไม่มีอะไรทำ ว่างๆจากงานก็ เพราะ เพราะปกติถ้าว่างแล้วเราก็จะไลฟ์ใช่ไหมเราก็จะแบบเอออะไรอย่างเงี้ยได้เจอกันแต่ทีเนี้ย ขี้เกียจด้วย ไม่ใช่หรอก อยู่ดีๆก็ give up ละเหนื่อยละก็เลยแบบช่างมันเถอะไลฟ์ไม่ได้ไม่ต้องไลฟ์มันละ อืม <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวทำยาวไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไอ้นี่อีก <laughs> ก็กะว่าจะทำแบบเหมือนแบบคลิปทักทักทายวันละห้านาทีสิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย อืม คลิปละห้านาทีสิบนาที โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนไปแล้ว ทีนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ไม่รู้ว่าจะมีคลิปหน้าหรือเปล่า ถ้ามีคลิปหน้าก็คงเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ เดี๋ยวลองให้ไปหาคอนเทนต์ก่อนว่าจะทำอะไร อืม แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าไปถึงไหนแล้ว จะอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้ไปขั้นไหนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ตัวเองยังงงอยู่เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เออ โอเคนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ คนที่ทำงานก็ให้ไม่ enjoy กับงาน แล้วก็มีความสุขกับงานนะคะ ใครที่กำลังจะนอนก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ